บ่าวน้อย
บางหน่อยเปิดเจอเบิดเจิมอยู่นะ
เออ อุ้ยยิ้มใส่เท้าเถ่าอีวิสบอลงท้องบอกคะ สวัสดีพี่น้องสบายดีอีกรอบโอ้ยลูกมาอาบน้ำอาบท่าค่ะมื้อนี้ จักอีหยังลมพัดอีหยังนางมาค่ะนางหอบสังขารขึ้นมาได้เมื่อใดคะ
มาเฮ้ยมา ตำค่ะ
ยังต่ำมาคามหน่อยแล้วค่ะ
ตำมะขามน้อยใส่ผักขะแยงพี่น้องเอ้ยแซ่บแซ่บ
ไปสิก็ฮอกกะโลกอาบน้ำอาบท่าโอ้ยพี่น้องเอ้ยนอนจม มิ่งมิ่งอยู่
จมเข้าไปไหม
เหนื่อยกับชีวิตชีวาค่ะนอน
กินข้าวนี่
มันหาป่ามันหาย
นี่กินกระต่าย
เนี่ยวันนี้เธอจะกินกับมันนี่
กินกระต้นนั่นดิ
ขิงป่า
เออยอดขิงอันนี้ดอกขิงกินกระป่นแซ่บกระดอก
เป็นนางตำมะขามหน่อยพี่น้องเอ้ย
แต่มาคำหน่อย มันก็ขาวนะคะ
ขั้นกินนั่นนี่ก็คือจิย่างเป็นคนอยู่ โอ้โหลมอะไรหอมมาค่ะวันนี้
ก็อยากมาสิละ
แต่เก่าคือไปออกแต่หอแต่กุแต่หอม
ตามข่าวเบิ่งนะ
แค่นี้แค่ เพื่อนได้หูได้ข้าวหูข้าวหูข้าวยังอยู่บอกคะเพื่อนน่ะหูเซยติ
ถ้าเป็นยินอยู่แล้วคะ
ข่าวอี
ไม่แววด้วยค่ะ
ข่าวยังคะ
มันนี่เรียกแววแต่จะเพื่อนนะ รู้สึกว่าจะอกหักเนี่ยประมาณนี้แหละ
อกหักอะไรสวยจะตายจะมาอกหัก
จากแล้วฉันกับบริเวณนั่นแล้วก็เลิกขึ้นมาถามเบิ้งว่ามันแม่นหรือบ่
เรื่องของเรื่องเอกสารแหน่
เออจะหูว่าผู้ชายคนไหนมันตาบอดมาจีบเธอ
<laughs> ป้าดกล้าเว้าให้น้องให้นุ่งแล้วนี่กระเบื้องความงามนางในตีย่อยจะสะอยู่ แต่ละมีแหละเนาะ อะไรคืออกหักเพราะว่า อกหักมันเป็นอะไร คืออกหักวะ
เป็นอะไรล่ะ
<laughs> โมโหอ่ะ มันเมื่อยอ่ะ
ก็ มันเหมือนกับเบื่อโลกเลยมันบ่
เบื่อโลก มันมีกระจิกกระใจเฮ็ดหยังกันบ่
นั่นแหละเขาว่าอกหักป่ะ
จักแล้ว เรื่องอกหักจังได๋ซะ
อกหักบ่ มันก็เป็นว่า แบบนั้นมันอธิบายไม่ถูกหรอก
<laughs> มันจุกอยู่ในอกนี่บ่ มือบนนั้นอำเภอจะเอาแบบเอาสนุกสุดๆแบบว่าอยากระบายออก มันก็ไม่ออกแบบเห็นบอก
ฉันว่าอยู่
อีห่านี่มันคือม่วนกว่าหมู่แท้บอก
อีห่านี่มันก็ม่วนก็ม่วนคือแบบ มันมากลมไว้แท้สักเรื่องในใจ
<laughs> หมู่บ่มามันก็มาดิ
มันต้องมีอย่างทุกอย่างหรอวะนึกมันจะนะแต่ว่าก็บ่ว่าหยัง
บ่ฮู้อะแบบว่า มันบ่เคยนะยิง แล้วพอแต่อันนั้นแล้วก็แบบคือแบบสิฮักเขาหลายแบบ
เบิ่งเอา เบิ่งอากาศน่ะ เบิ่งอากาศน่ะมันบ่ได้ม่วนมันคือจังการประชดประชาอย่างยากๆนั่นล่ะ
<laughs> เบิ่งหน้ามันคือบ่ได้ม่วนบ่
เออ
มันคือม่วนเกินหน้าแต่ว่า อยู่ห่างแต่ยังขุดนะนะคะฉันก็อยู่จน บอกว่าสู้สู้มา สิหายสู้ฟัง ไม่ค่ะ <laughs> ไม่ออก จะม่วนบ่ว่า สิล่ะค่ะเป็นกระเทยเนาะ ฮักเขาหลายก็บ่ดีสู่ แต่ก็มันก็บอกบ่ได้อะมันเว้าบ่ได้อะสิบอกว่าบ่ให้ฮัก มันก็บ่ได้อะ
จะแก่มันไปหักตอนใดบ่
ตอนนี้บ่ฮู้เลยอะบ่ฮู้มันเผลอไปตอนใดทั้งๆที่บ่เคยเปิดใจบ่เคย ที่ผ่านมาย้านมาตลอดนะ
นางอุตส่าห์นางบ่มีนางว่าบ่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 ฉันบ่นั่น ที่แท้นางก็ปล่อยใจไปตอนใดเนาะ
บ่ฮู้ <laughs> ทั้งๆที่ย้านแบบว่าย้านมาตลอดเลยแบบว่า เธอก็ฮู้เบิ่งนะฉันเป็นกระเทยมาจักปีคะฉันบ่ได้เคยมีเรื่องแบบนี้เธอก็ฮู้แต่ว่า
ทางญาติทางพ่อ
แค่นั้นแหละสิ่งที่เฮาย้านตลอดมันก็ มันก็มาแบบว่า
ฉันบ่ได้ญาติฉันน่ะ
เธอสิย้านอิหยังคะ มันมีแนวย้านดอก
มาฉันจะอกหักบ่เห็นมีเด้ค่ะ
โอ๊ยแล้วก็พลอยจะทำให้ตัวเอง เสียสุขภาพจิตไปนำ
มามามากินข้าวนี่
กินแล้วนะเธอน่ะ
ป้นไปแล้วคือจืดแต่ว่า
มันเห็นเธอกินก็โอเคเลยล่ะค่ะมาหาหมู่หาคู่ก็ยังดีเนาะพี่น้องบ่แม่นอยู่แต่เฮือนเจ้ศรีน่ะนางบ่ได้อยู่เฮือนนะคะนี่นะคะก็อยู่มื้อนี้ล่ะค่ะมื้อนี้รู้สึกว่า <coughs> เจ็บคอ เมื่อวานนี่ค่ะก็เจ็บอยู่แต่ว่าไปค่ะ พยายามบ่อยู่เฮือนค่ะพยายามไปหาหมู่ แต่ยิงเจี๊ยบนี่ติ อกหักกับบ่อก นอนหมกอยู่แต่ในห้อง ใกล้เลยแหละค่ะ ถ้ายังบอนดึงตัวเองออกมาแต่ห้องเนี่ยนั่งตายยิงแขวผู้เดียวนะคะ
อืม
กินเมื่อเวลาคือตำมะขามเนาะ สัญญาณขายเซิร์น นี่ก็มีงานวันเกิดเขาอยู่ในนี่เนี่ยเขาเซิร์น
กินแล้วมันจะได้ซื้อขาย
เขาเซิร์นไปกิน หากจากสิจังใดนะคะ
ป่นสองถ้วยมันคือกันบ่
กระปนอันเดียวกันนั่นแหละ ยังไม่อยากกินข้าวอยากหยังจังใดเดี๋ยวนี้นะโอ้ย อันวัตกี้คันมันทางแหงว่าจะเอาแบตสำรองไปหาหญิงอำมาลานางเอา ใส่กระเป๋าตั้งแต่มือบุญบรรณน้องพือพุ่น
นางลืมไว้บ่
นางตั้งเอาใจเอาใส่นี่แล้ว นางวัดเสือนางเสียจะได้จังได ตอนนี้ก็เปลี่ยนบรรยากาศมานั่งอยู่หน้าบ้านครับพี่น้องค่ะจากที่อยู่แต่ในห้องซุ้มตระกระได <laughs> ออกมาแต่ห้องค่ะมื้อนี้ก็มื้อดีมื้อสีวันดันมื้อสันวันดีผีมาขอผีค่ะนั่งขึ้นมาหามาเล่นมื้อจังใดแล้วก็สิลงหมอค่ะ เปลี่ยนบรรยากาศเปลี่ยนบักนอนค่ะ ช่วงนี้ก็สิบ่มีการละเล่นอีหยังกันเกิดขึ้นหรอกพี่น้องเอ้ยบ้าบ่ออกค่ะช่วงนี้เป็นช่วงพักฟื้นค่ะ
ว้ายสม
อ้าว กระสมหรือว่าบักขาม เทมันหวานบ่ ฉันห่างท้องสิไปกินหมูกระทะน้ำเขาพุ่นละ
จะกินนี้
เดี๋ยวบายๆจังสิไป เขาอุตส่าห์เชิญวันเกิดวันเกิด
เกิดเลย
เกิดแอมทู น้องแอมทูค่ะ นี่มันเมื่อต่ำนั่นต่ำร้ายก็ดอก เป็นบางมือนะฉันบางมือฉันก็อยากกินบางมือฉันก็อยากบางย่อมนี่เริ่มเป็นดอกแล้วนี่ ฝนตกเอาแต่ว่าช่วงนี้กันเฮ็ดปวกกับมิตรเฮ็ดปวกเฮ็ดปวกตาบได้เข้าได้มากแล้วเนาะ
อ๋อเฮ็ดปวกตาบ บ่ไม่ได้
ฝนตกมันเงียบข้าว มากินเป็นหมู่นางไงค่ะ
คนคือจังบ่ได้ใส่มักพริกนี่บ่
บ่ใส่จังได มากินเป็นหมู่นางไงค่ะนางกินอยู่คนเดียว ใส่เราต้องไม่รู้ เบื่อน้ำนนทางเขาเลยพี่น้องเอ้ย เดี๋ยวสิ้นเดือนนี่แหละค่ะอดใจรอสักครู่ค่ะ แต่พอมันแห้งไปบอกไปทางใหม่อีกแล้วมันเด็ก
พอฝนตกก็จะเอาใจบ่
แม่นคันยังฝนตกเลยก็โอ๊ยกูอยากได้เอาขี้หินมาใส่เด้กูอยากเอาขี้หินมาใส่เด้แต่ว่าพออันฝนเศร้าตกมันแห้งไปแล้วกะว่าไปทางใหม่อีกแล้ว กูจะหลาย
อืม
ใส่เบิ่ง
<coughs>
ใส่ยัง
แซ่บ
ยำ เพราะว่าส้ม
เป็นไง เอามาขัง
กินกับปนกบจะว่าแซ่บบ่
เออ
ตักตัวนี้ใส่ ยำว่าแต่
จะได้สร้าง จะส่วงขาย
เอื้อบ่ โลวันนะได้
เจสซี่ อยู่ไสเนี่ย
อยู่เฮือนก็ยังเจี๊ยบ
อัน
เป็นอะไร เป็นอะไร ฮัลโหล ก็บ่ได้ยินบ่ มาแล้ว อิ่มแล้วบ่คะ
อิ่มแล้วค่ะ ไปเก็บแล้วค่ะ
เก็บค่ะ เก็บ เก็บ
เก็บอย่างข้างหน้าเมื่อกี้ เปิดกัน เป็นอีกแล้ว
เธอฮู้ว่าฮักแฮง ก็ฮู้ว่าแพงหลาย อาจมีไผแทนอ้าย จับมือลงไปโอ้ตัง ตาเหลือก กูไปหาอยู่หากินบ้า มาดังโซกันยังอยู่หน้าบ้านนี่ฮะ
เป็นบ้า
เป็นบ้าแล้วล่ะค่ะพี่น้อง ยังไงก็อย่าลืมค่ะว่าพวกคนที่บ้าเลยนะคะ
บ่
เดี๋ยวบ่หลายมื้อหรอกค่ะ เดี๋ยวก็เซาบ้านแล้วแหละ คะแนนนางเฒ่ากับมาหาแน่ค่ะ โอ้ย ก็สิหายบ้าแน่
การโฆษณาก็จะไม่ยากนะ
เดี๋ยวอีกบ่กี่มื้อค่ะ ก็สิมีการละเล่นอิหยังกันเกิดขึ้นอยู่ดอกค่ะ เนาะพี่น้อง บ่ได้เล่นกับนางเฒ่าก็หลายมื้อเติบแล้วค่ะ จังใดก็อย่าลืมนะคะ
มาเบิ่งมาชมด้วยกัน
ติดตามตอนต่อไปนะคะ พี่น้องคะ แต่ว่าช่วงนี้ก็ไม่ค่อยสบายค่ะ ตอนนี้ยังบ้าบ่ทันออก <laughs> ก็จะรักสักครู่นะคะพี่น้องคะ เดี๋ยวติดตามคลิปหน้ากันแล้วกันนะคะ ขอบคุณพี่น้องเบิดสุขุทุกคนเด้อค่ะ ที่ยังเป็นห่วงและก็ให้กำลังใจตลอดมานะคะ
ขอบคุณเด้อค่ะ
ขอบคุณหลายๆ จ้ะ
ที่บ่ถิ่มบ่
ก็ยังอยู่ค่ะ ยังไม่ได้ไปไหนค่ะ ยังอยู่ค่ะ สวัสดีนางเฒ่า
สวัสดีค่ะ